ล้วน โอ้นะครับโอ้โห สวัสดีครับผมพี่น้องสวัสดีที่เถียงนาวีดีโอทุกท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ7 โมงโดยประมาณการครับพี่น้อง พาพี่น้องมายามแนวดักปลาครับผมใส่ลอบไว้อยู่ในไหนาครับ นี่ครับใส่ไว้อยู่3หลังนะครับ กับมือก้อนนี่ฝนมันตกครับบาง 2-3 มือนี่ครับฝนตกแห้งนะครับพ่อ ฝนตกมันก็ออกมาหลายครับแบบนี้ นี่ครับพ่อฝนตกนี่ปลามันสิออกมาน้ำ ไอออกจากสางที่มันสูบแล้วครับ จากสางใดเป็นสางใดปะนี่ปลามันสิออกหากินไปทั่วครับแล่นออกหาแซวๆผู้ใดมาไต่ก็สิได้อยู่ครับเนี่ย แต่ผมบ่ได้มาไต่นะครับ บัดนี้พ่อเบิดฝนพี่น้องปลามันสิลงขึ้นครับเนี่ยบัดนี้ นี่ครับน้ำจะเป็นแบบนี้ครับ ปลาจะขึ้นไปหากินออกบืนออกจากสางจากสระไปพูนครับไปทั่วละแถวนี้น้ำมันจะเป็นทางน้ำลวดครับ หลังจากที่เบิดฝนพี่น้องพาพี่พ่อน้องมาใส่ลอบเบิ่งครับเพราะว่าปลามันจะบืนเขาขึ้นครับนี่เป็นสาที่มันสูบแล้วครับ สาลุงนะครับที่มันสูบแล้วนะครับ ข้างผู้ใดเพิ่นไปไต่เพิ่นก็ได้หลายครับ ไต่ปลาครับช่วงปลาบืนมือฝนตกแห้งๆครับ มันนี่ผมจะพาพี่พ่อน้องมาเลาะเบิ่งว่าใส่ลอบทิ่มไว้ครับมันสิคือบ่นะครับ ผมหงายลอบออก ไปทางนี้ครับ ปลามันต้องเข้ามาทางนี้ครับ ถ้าเกิดน้ำมันเริ่มลดมันต้องบืนกลับมาครับ เนี่ยบรรยากาศตอนเช้าๆครับเดือนกำลังจะ ตกครับนี่ มีเสียงครับ โอ้ปลาดุกครับปลาดุก เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาครับปลาดุกครับ คือแล้วคือแล้ว นี่นะครับ ข้างอยู่นี่ตัวหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวนะตั้งกล้องกันหน่อยพี่น้อง ได้พ่อ ปนพ่อไปปิ้งมาครับบัดนี้ เมื่อคืนมาไต่แมงดาอยู่นี่นะครับเมื่อคืนมาไต่แมงดาได้6ตัวครับ มันจะได้พ่อไปตำเกลียวใส่แมงดาบ่ครับเบิ่งเหมือนกัน โอ้ โอ้ปลาดุกมีครับปลาดุกมี โอ้โห เพื่อครับ ปลาเต็มเลยปลาดุกอ่ะ เพื่อครับพี่น้องมึงเอา นี่ครับโอ้โหตัวนี้ช่างตึ้งหนึ่งเลยนี่ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนครับ อันนี้ปลาธรรมชาติได้พี่น้องบ่ได้มีปลาเลี้ยงครับเป็นปลาปล่อยธรรมชาติที่มันให้มันปล่อยมันให้มันหากินไปเลยครับเดี๋ยวครับโอ้โห ปลาดุกหลายตัวครับ เนี่ย มึงเอาพี่น้อง ปลาดุกล้วนโอ้นะครับโอ้โห ครับอีดีครับ ไหลลื้อๆๆๆๆไปเนี่ย ครับมาแล้วล่ะ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวครับ ปลาดุกล้วนๆครับพี่น้องปลาคอบ่ลงเลยวะ หลายหลายครับ อันนี้ตะไคร้เป็นตะไคร้ ไอ้ใหญ่ครับ ประมาณหาเส้นดังนั้นปลาน้อยมันจะบ่อยู่ครับเราจะเอาแต่ปลาตัวใหญ่ครับ ใส่ตะไคร้ใหญ่ๆน้อยนะครับ ปลาน้อยหลอดไปปลาใหญ่เสียดเฮ้าครับนี่ โจรหมานครับ เดี๋ยวไปเทใส่ถุงให้พี่ให้น้องเบิ้งครับ ปลาคอมันบ่ทันลงครับผมว่าคือบ่สามารถกระโดดข้ามรอบผมละ โอดเสียครับขาดกระจุยกระจาย นะครับ คือบ่ลง โอ้ติดเตี้ยวครับ แต่ปลาดุกเป็นโตใส่สวยๆครับพี่น้องเนี่ยใส่งามครับปลาดุกใส่สวยครับ สวยๆทั้งนั้นเลย เบิ่งตัวปลาครับเบิ่งครับ งามขนาดครับเพี่โอ้โหครับ เบิ่งกันชัดๆครับ นี่คือตัวปลาที่เขาได้ครับ เป็นตะข่ายหางปลาที่ตัวใหญ่ๆครับนี่ โอ้โหสุดยอดครับพี่น้อง หาอยู่หากินหมานครับ นะครับ สวยๆครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับ โอเคครับไปเบื้องหลังต่อไปครับเหลืออยู่สองหลังแต่ว่าหลังพุ่นมันถือคือบ่แน่ใจครับไปลุ้นน้ำกันครับ นี่ครับหม่องนึงครับ ตอนฝนตกใหม่ๆนี่ขึ้นนั่นนี่น้ำไหลครับพี่น้องพุ่นไปเกือบเครื่องไฮ่นาครับ นะครับมันจะมีปองออกมาอยู่หันเดียวครับผมใส่ไปหันหลังนึงครับ แต่เห็นมาเบิ่งหม่องห้อยปลาบืนครับปลาบืน ห้อยปลาบืนครับบืนบางฝนตกครับแต่บ่มีคนไหนมาเบิ่ง ปลาหรอกครับ บืนไปสิขามท่อขามบ่ได้ครับนี่ติดนี่ครับเบิ่งห้อยครับ ปุ่นครับไม่ต้องห้อยปลาบืนครับแปรเดือดเติดครับ เพียกระเสือกขึ้นมาพี่ครับ เต็มพี่น้องเป็นทางเลยครับ เพียเป็นโศกเป็นโศกเลยครับ พี่น้องไปลุ้นน้ำกันครับ หลังนั้นนาสิ หมันหลังคือหลังเมื่อกี้ได้บ่าวเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ครับมองนี้น้ำมันหลายอยู่ครับ บ่รู้ว่าปลาสิลงหรือยังครับ ถ้าเกิดน้ำน้อยๆเนี่ยปลาก็สิลงสาเบิดครับถ้าเกิด น้ำหลายเนี่ยมันอาจจะยังบ่ทันลงครับเนี่ย นี่ที่เด็ดนะครับเดี๋ยวจะตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่งอยู่หม้องนี้ครับค่าได้ปลาจัก นิดจักหน่อยไปตื้มกันครับ โอ้หลังนี้มีปลาคอครับ ปลาคอ4ตัวครับพี่น้อง นะครับ ปลาคอ4ตัว ใส่มาตรฐานครับปลาดุกหนาที่บ่ทันลงครับ โอเคโอเคครับ งามๆครับ เมื่อกี้ผมมาปลาไปเทไปแล้วครับนี่ ปลาดุกครับ ขี่ตะเลิดมาเบื้องหลังต่อมาเลยครับเนี่ย
เป็นแนวไหน
ปลาคอ
ฮะ
ปลาคอ
น้องบอกว่าไปคุยอ่ะมันเข้ามาด่า
โอ้พี่น้องหลายครับ โอ้หาตัวต้นนี่ไหม หาตัวหาตัว หาตัวมันงามครับ หลังนี้ได้ปลาคอตัวงาม ครับหาตัวครับพี่น้องหลังเมื่อกี้เขาได้หลายปลาดุก กิโลกว่าพุ่นละไปนะครับได้ปลาคอสวยๆครับ นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับพี่น้องคอมเมนต์แนะนำกันได้คือเก่าครับ กะสิไทยแซ่ไปนี่แหละครับอีกจัก จนน้ำแห้งนะครับพอสิมาเก็บเอาใหม่นะครับอันนี้ปลาสิไปเอาให้แม่ใหญ่ครับ โอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับที่รับชมกัน มาโดยตลอดครับคอมเมนต์กันมาตลอดครับแดดแห้งพี่น้องนะครับ กับไม้นี่ก็ดีอยู่ครับปลามันหลายเด้ส้นนี่ครับเวลาใส่เบ็ดนี่ คนที่มาใส่เบ็ดแต่ว่าก็ต้องถามเพิ่นนำว่าเพิ่นให้ใส่บ่บางคนมันก็หวงปลาไว้ขายเนาะเพิ่นที่เขาสิสูบบ่อกันแซวๆครับทั้งนี้ ครับ โอเคครับเดี๋ยวมาพ้อกันใหม่พี่น้องลำลากันก่อนครับเนาะแดดร้อนครับเนี่ยแดดส่องตานะครับสวัสดีครับ ตัวน้อยบ่ครับปล่อย ไหนไปหาใครเนาะ